ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดวงประจำวันของดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมนะครับการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยดูจากเลขท้ายปีพ.ศ.เกิดของท่านยกเว้นผู้ที่เกิดวันที่1ถึง31มกราคมของแต่ละปีให้ย้อนกลับไป1เลขเช่นผู้ที่เกิดวันที่1ถึง31มกราคมพุทธศักราช2525ให้ย้อนกลับไปดูเลข4ถ้าเข้าใจกฎกติกาแล้วรับฟังได้เลยครับ วุ่นวายครับคนรอบตัวคนรอบข้างทั้งหลายจะมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายเพราะมีหลายเรื่องที่จะทำให้ต้องจัดการอีกทั้งต้องระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเลยอาจจะโมโหเอาได้เลยนะครับแต่อาจจะมีเรื่องดีๆบ้างก็คือเรื่องโชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากยังคงมีอยู่ในวันนี้ครับ วันนี้ค่อนข้างจะแย่มากๆเลยนะครับสำหรับคุณ2ระวังคนรอบข้างคนรอบตัวเอาไว้ดีๆนะครับจะนำปัญหามาให้คุณ2และอารมณ์ของคุณ2เองก็ไม่นิ่งเอาซะเลยค่อนข้างจะแย่ขอให้ทำใจตั้งรับดีๆนะครับแล้วจะมีโอกาสเสียทรัพย์เสียเงินของแตกหักด้วยในวันนี้นะครับ ให้ระวังผู้ใหญ่ไว้ให้ดีๆนะครับเพราะจะนำปัญหามาให้คุณ3นะครับค่อนข้างจะทำให้คุณ3นั้นเบื่อหน่ายหมดแรงเบื่อเบื่อเอาได้นะครับและก็ระวังในเรื่องของการงานค้าขายงานต่างๆจะเกิดปัญหาด้วยนะครับสำหรับคุณ3ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาทั้ง2ด้านนะครับ วันนี้นะครับคุณ4จะได้รับความเอ็นดูที่มาจากผู้ใหญ่นะครับที่ทำให้คุณ4นั้นสบายใจดีหรืออาจจะไม่เป็นปัญหาอะไรเลยก็ได้นะครับแต่ก็ควรระวังไว้บ้างเรื่องเกี่ยวกับงานค้าขายงานต่างๆไว้บ้างก็ดีนะครับเพราะบางท่านอาจจะมีปัญหาในวันนี้ได้ครับ วันนี้นะครับคุณ5จะมีปัญหาเรื่องกับคนรอบข้างนะครับคนข้างกายเรื่องต่างๆรอบตัวไปหมดนะครับให้ระวังดีๆเลยและอาจจะมีเรื่องของการเสียทรัพย์เสียเงินของแตกของหักได้เช่นกันอาจจะมีผู้ใหญ่นะครับที่ทำให้เกิดปัญหาได้อีกด้วยในวันนี้นะครับคุณ5ให้ระวังวันนี้ไว้หน่อยนะครับคุณ6อาจจะมีโอกาสทั้งได้โชคลาภได้ทรัพย์สินเงินทองของขวัญของฝากและในขณะเดียวกันก็อาจจะเสียทรัพย์สินของแตกของหักก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของได้มาแล้วจ่ายไปทำให้คุณนั้นมีอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับขอให้ตั้งรับดีๆแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยทุกอย่างให้สบายใจขึ้นครับคุณ6ระวังเรื่องการงานค้าขายงานต่างๆในวันนี้นะครับจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณ7และอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามามากมายหลากหลายเรื่องเลยจากคนรอบตัวนะครับของคุณ7เองแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่อาจจะเหนื่อยกายแต่ไม่ได้เหนื่อยใจก็ได้นะครับคุณ7วันนี้นะครับการงานค้าขายงานต่างๆนะครับจะราบรื่นไปได้ด้วยดีเพียงแต่ว่าในเรื่องของจิตใจของคุณ8นั้นอารมณ์ต่างๆไม่ค่อยนิ่งเป็นเรื่องของการเบื่อเบื่อหน่ายๆนิดหน่อยเท่านั้นนะครับถ้าคุณ8ตั้งรับดีๆจะไม่เกิดปัญหาในวันนี้แน่นอนครับ ระวังไว้นะครับวันนี้คุณก้าวจะมีปัญหากับบริวารคนรอบตัวนะครับให้ระวังดีๆเลยครับจะทำให้จิตใจของคุณก้าวไม่นิ่งเบื่อหน่ายเอาได้ง่ายๆนะครับขอให้ตั้งรับดีๆปล่อยวางมองข้ามแล้วคุณก้าวจะมีความสุขครับ วันนี้นะครับคุณศูนย์จะสบายๆเพราะคนรอบตัวคนรอบข้างคนข้างกายนะครับเข้ามาทำให้มีความสบายอกสบายใจไม่ได้มีปัญหาอะไรครับถือว่าเรื่อยๆสบายๆสำหรับวันนี้ของคุณศูนย์ครับ ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจแต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับดูดวงโหราปัญยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ